เราจะรักกันเป็นเพื่อนกันเพื่อนตายตลอดไปครับ กลับมาตั้งแถวที่เดิมครับลูก
ทดสอบ ทดสอบมีรางวัล
ทดสอบโอเคครับ นั่งลงตามชุดการแสดงครับพี่น้องลูกเสือเนตรนารีทุกคนครับ หากเรากำลังสบายจึงตบมือพัน หากเรากำลังสบายจึงตบมือพัน นั่งทั้งระเบียบ ทั้งระเบียบ ทั้งระเบียบยืดตรง ตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือสองครั้ง พี่น้องลูกเสือครับ กิจกรรมแคมป์ไฟของพวกเรานั้นก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา กิจกรรมแคมป์ไฟของพวกเราก็เช่นเดียวกันครับ ฉะนั้นแล้วก่อนที่ท่านประธานจะกล่าวปิดในกิจกรรมแคมป์ไฟ ครูขอมอบบทเพลง ให้กับพวกเรา อีกครั้งหนึ่งด้วยความรักความผูกพันที่เรามีต่อกัน ครูลูกศิษย์พี่ น้อง เพื่อนๆทุกๆคนครับ กอดคอกันอีกรอบนึงแล้วกัน จะกอดคอหรือจับมือกันก็ได้ครับ ก่อนจากกัน ขอสัญญา ฝากประทับตรึงตา จนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญาด้วยหัวใจ เพราะความรักที่เป็นห่วงใย ด้วยใจผูกพันมั่นคง ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่ง ตึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือน สัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงสุดใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี โอ้เพื่อนเอ๋ย เคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลาต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ปันกาย จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู้ฟันฝ่า ร้อยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเราขอตบมือหน่อยเร็วข้อสุดท้าย โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลาต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ปันกาย จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู่ฟันฝ่า ร้อยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของ เรา ครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานให้ข้อคิดคติเตือนใจและได้กล่าวปิดการแสดงรอบกองไฟในค่ำคืนวันนี้ เชิญครับ ทั้งหมดนั่งทางระเบียบ ทางระเบียบ ยืดตัวตรง เงียบครับ
พี่น้องลูกเสือเนตรนารีทั้งหลาย การชุมนุมรอบกองไฟนะคะถือได้ว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญสำหรับการเข้าค่ายลูกเสือทุกประเภททุกระดับนะคะ เป็นกิจกรรมที่ทำให้ลูกเสือเนตรนารีเนี่ยได้ผ่อนคลายร่างกายนะคะผ่อนคลายอารมณ์นะคะได้ผ่อนคลายอิริยาบถต่างๆนะคะหลังจากที่ลูกเสือเนตรนารีได้มีการฝึกฝนปฏิบัติวิชาลูกเสืออย่าง หนักในช่วงระยะเวลา 2 วันที่ผ่านมานะคะ ซึ่งกิจกรรมการชุมนุมรอบกองไฟไม่เพียงแต่สร้างความสนุกสนานหรือความ บันเทิงเท่านั้น ถ้าเราตั้งใจเข้าร่วมกิจกรรม เราจะพบว่าในการแสดงรอบกองไฟแต่ละการแสดงได้สอดแทรกข้อคิดคติสอนใจ ให้ลูกเสือเนตรนารีสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันของตนเองได้นะคะ นอกจากนี้การชุมนุมรอบกองไฟยังเป็นการส่งเสริมนะคะ ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ส่งเสริมความกล้าแสดงออกนะคะ รวมไปถึงการทำงานร่วมกันเป็นทีมนะคะ และที่สำคัญคือช่วยเสริมสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในหมู่คณะ ซึ่งความสามัคคีนี้เองที่เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่จะนำพาให้สังคมของเราเนี่ยเกิดความสงบสุขนะคะ ก็ขอชื่นชมลูกเสือเนตรนารีทุกหมู่เลย ในระยะเวลาเพียงเล็กน้อย แต่ทุกหมู่สามารถทำการแสดงออกมาได้เป็นอย่างดีนะคะ และก็ตั้งใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ อย่างสุดกำลังความสามารถทำให้การดำเนินกิจกรรมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และก็ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านวิทยากรทุกท่าน ผู้กำกับลูกเสือเนตรนารีทุกคนนะคะ ที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมชุมนุมรอบกองไฟในครั้งนี้ จนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ ก็ขอปิดการชุมนุมรอบกองไฟลูกเสือเนตรนารีณค่ายนวภพณบัดนี้ค่ะ
ทั้งหมดลุกขึ้นยืนครับ ครับแถวหน้าลูกอยู่กับพี่นะครับขอบคุณท่านประธานครับ ครับขอเชิญในหน้าคุณครูนะครับที่อยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวเชิญด้านหน้านะครับด้านหน้าลูกๆนะครับนักเรียนทุกคนลูกด้านหน้าแถวหน้าอยู่ที่นะข้างหลังแทรกเข้ามาตีวงเป็นวงกลมครับเดินเข้ามาหาท่านประธานแล้วตรงนี้เดินเข้ามาหาท่านประธานด้านหลังเดินเข้ามาหาท่านประธานแล้ว ตีวงเป็นวงกลมชุด2ชุด3ขยับมาใกล้กัน ชุด2ชุด3ขยับมาใกล้กัน เดี๋ยวขอเชิญนะคุณครูด้านหน้าตรงนี้นะครับเพื่อจับไม้จับมือแสดงถึง ความรักความสามัคคีรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวของโรงเรียนโพธิ์ทองจินดามณี ชุด3ตรงนั้นยังขาดอยู่ถ้าห่างนะครับห่างให้เดินหน้าเข้ามาถ้าแน่นให้ขยับขยายถอยหลังไปนะลูก เอาแขนขวาทับแขนซ้ายเสร็จแล้วประสานมือเกี่ยวมือ แขนขวาทับแขนซ้ายตัวเองประสานมือเกี่ยวมือกับคนที่อยู่ข้างเราครับ เราจะมาร่วมกันร้องเพลงสามัคคีชุมนุม ให้เพลงนี้กึกก้องกังวาน ไปทั่วค่ายแห่งนี้ ให้รู้ถึงความรักความผูกพันที่เรามีต่อกัน ไม้ไผ่หนึ่งอันถ้าจะไม่ห่างกันแน่นอนเราสามารถหักออกได้ง่ายดาย แต่เราก็ไม้ไผ่นั้นรวมกันจะมีพลังที่ยิ่งใหญ่ยากที่จะมี ไทยผมได้นี่แหละครับคือการรวมใจเป็นหนึ่ง ดังนั้นเราทุกคนจะมาร่วมเพลงสามัคคีชุมนุมจะยกทางด้านขวาก่อนโยกครับ ขวา ซ้าย ขวา พวกเราเรามาชุมนุมต่างอกใจรักสมัครสมานล้วนมิตรจิตชื่นบานตารางเริ่มอยู่ทุกผู้ทุกนาม อันความกลมเกี่ยวกันเป็นใจเดียวประเสริฐสี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ได้ถ้าประสงค์ดีรวมใจพักดีและพยองสยามพร้อมพึกดังมือเดียวยามอยากเห็นเห็นง่ายบ่นายบ่พร้อมกันนะพร้อมกันอันความกลมเกี่ยวกันเป็นใจเดียวประเสริฐสี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ที่นั้นก็จะเบาคายที่อันตรายก็ขาดขัดขวางจะลอยไปก็จากปากวีที่คุณพระกรุณา อันความกลมเกี่ยวกันเป็นใจเดียวประเสริฐสี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี สามัคคีที่แลล้ำเลิศจะชูชาติเชิดพระศาสนา สยามรัฐจะวัฒนาปรากฏเกียรติฟุ้งเฟื่องกระเดืองแดนดินทำประธานนะครับอันความกลมเกี่ยวกันเป็นใจเดียวประเสริฐสี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ทุกคนปล่อยมือครับ
พี่น้องลูกเสือเนตรนารีนะครับหันหน้าไปทางหอประชุมครับเราจะสวดมนต์สั้นและร้องเพลงสรรเสริญนะครับก่อนที่เราจะไปพักผ่อน พี่น้องลูกเสือนะครับนับถือศาสนาอื่นนะครับให้ยืนสงบนิ่งไว้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิสุป ฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
เอามือลงครับ ถวายคำนับครับ ข้า วรพุทธเจ้า นพพระภูมิบาทบุญญาดิเรก เอกบรมจักริน พระสยามินทรยศยิ่งยง เป็นศิราภพระบริวาร ผลพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ขอ ถ้าประสงค์ใด จงสลิด ดัง หวังไว้หาลือไทย ดุจจะถวายใจ เธอ ถวายคำนับ หันหน้ากลับมาทางที่เดิมครับ พี่น้องลูกเสือเนตรนารีขอเสียงปรบมือดังๆกับท่านประธานผู้ติดตามคณะครูและท่านนางด้วยครับ